สิบสอง ข้อคิดจากหนังสือ ชีวิตนี้ลิขิตได้ ความรักในตนเองถือเป็นสิ่งสำคัญ คุณควรที่จะให้ความสำคัญต่อจิตใจของตนเอง คุณต้องรักษาความสุขใจที่มีให้อยู่กับคุณให้นานที่สุด การมีชีวิตในแต่ละวันจะมีความหมายได้ ก็ด้วยความสุขที่ได้บอกรักตนเองทุกวัน ข้อสอง ความคิดในแง่ลบใดๆก็ตามที่เกิดขึ้น คุณจงทิ้งไปให้หมด จงอภัยให้ตนเอง พร้อมความมั่งคั่งและความรักจากคนรอบข้าง โดยให้ลืมความทุกข์ใจทั้งหลายออกไปให้หมด ข้อสาม การคิดบวกจะช่วยให้คุณสามารถเปลี่ยนแปลงชีวิตตนเองให้ดีขึ้นได้ ให้พยายามมองทุกสิ่งว่าล้วนส่งผลบวกต่อคุณได้อย่างไรบ้าง เมื่อคุณเห็นข้อดีของทุกอย่างรอบตัว คุณจะมีความสุขได้ทุกวัน ข้อสี่ บอกกับคู่สนทนาของคุณว่าคุณต้องการที่จะเปลี่ยนแปลงตนเองจริงๆ ถ้าคุณสามารถทำให้คนอื่นเชื่อได้ว่าคุณจะเปลี่ยนแปลงตนเอง คุณก็สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้จริงๆ ข้อห้า ไม่มีสิ่งใดที่จะเยียวยารักษาสุขภาพกายและใจของเราได้เท่ากับความรักอีกแล้ว ทุกอย่างแก้ไขได้ด้วยการบอกรักตนเองทุกวัน ความไม่มั่นใจและความไม่กล้าทั้งหลายจะหมดไปได้ ถ้าคุณรักตนเองได้มากพอ คุณจะพบกับความมหัศจรรย์ ข้อหก การตัดสินใจเป็นสิ่งสำคัญ เมื่อคุณต้องการที่จะทำอะไรสักอย่าง ถ้าขาดการตัดสินใจ คุณก็จะไม่ได้เริ่มทำสักที แต่เมื่อคุณได้ตัดสินใจที่จะทำสิ่งนั้นจริงๆ คุณก็จะลุกขึ้นมาทำสิ่งนั้นได้เอง โดยที่ไม่ต้องคิดอะไรมาก ข้อเจ็ด ไม่ว่าคุณจะทำอะไรที่ผิดพลาดมาในอดีต ไม่ว่าสิ่งนั้นจะสร้างความทุกข์ใจให้คุณมากแค่ไหน การให้อภัยตนเองจะช่วยคุณได้ จงให้อภัยตนเอง ทุกครั้งที่คุณรู้สึกผิดหรือผิดหวัง ความเศร้าใจสามารถเป็นบ่อกเกิดของโรคภัยไข้เจ็บได้ โดยเฉพาะคนที่มีความเครียดสะสม ให้คุณรักตนเองและทำแต่สิ่งที่จะทำให้คุณรู้สึกดีเท่านั้น จงลืมความเศร้าไปให้หมด แล้วสร้างความสุขให้แก่ตนเองเพียงอย่างเดียว ข้อเก้า การได้ทำในสิ่งใหม่ๆ จะช่วยจุดประกายชีวิตที่แปลกใหม่ให้กับคุณได้อย่างคาดไม่ถึง สามารถที่จะทำให้คุณได้พบความรู้และประสบการณ์ใหม่ๆได้ ทำให้คุณมีความสุขกับสิ่งที่ได้ทำในทุกวัน และยังสามารถที่จะสร้างรายได้และความก้าวหน้าให้กับคุณได้มากยิ่งขึ้น ข้อสิบ สมาธิถือเป็นสิ่งสำคัญที่จะช่วยให้คุณสามารถรักษาความรักในตนเอง ให้อยู่กับคุณได้นานมากยิ่งขึ้น สมาธิจะเป็นตัวช่วยรักษาความสุขที่เกิดจากการรักตนเองของคุณให้อยู่ไปนานๆ จนถึงสามารถที่จะมีความสุขได้ทั้งวัน ถ้าคุณฝึกสมาธิโอกาสที่คุณจะทุกข์ใจก็จะน้อยลงไปได้มาก สิบเอ็ด จงเชื่อว่าคุณเป็นคนที่สมควรจะได้รับความมั่งคั่ง คุณมีศักยภาพมากพอที่จะเป็นคนรวยได้ อย่าปล่อยให้ความคิดในแง่ลบใดๆมาขัดขวางความร่ำรวยของคุณ แค่คุณเชื่ออย่างจริงจังว่าคุณสามารถรวยได้ คุณก็จะทำทุกอย่างเพื่อให้ตนเองรวยได้แบบไม่รู้สึกติดขัด สิบสอง การทำในสิ่งที่เราชอบในทุกวัน จะช่วยให้คุณไม่ต้องเสียเวลาไปกับการโทษตนเองหรือรู้สึกไม่ดีกับเรื่องอื่นๆ ถ้าคุณชอบดื่มกาแฟพร้อมกับอ่านหนังสือในช่วงเช้าก่อนไปทำงาน ก็จงทำสิ่งนั้น เพราะมันจะช่วยให้คุณมีกำลังใจที่จะลุยงานในวันนั้นได้อย่างเต็มที่ นี่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของหนังสือเล่มนี้ สำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อสินค้า ก็สามารถดูคำบรรยายใต้คลิปได้เลยครับ มีลิงก์แปะไว้ให้ทุกคนสามารถเข้าไปรับชมและเลือกดูกันได้ สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณที่ติดตามรับชม ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ